สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผมนัทนะครับ World Camera Center ลาดพร้าว ครั้งนี้จะมีอะไรมานำเสนอเรามาดูกันนะครับ Nikon Z แปด เป็นกล้องรุ่นใหม่ของ Nikon ตัวล่าสุด ซึ่งเป็นตัวรองท็อปที่รองมาจากตัว Nikon Z เก้า แค่ถอดแบตเตอรี่ grip ออกไปทำให้มี body ขนาดเล็ก บางท่านอาจจะคิดว่าเอ่ยถึง Nikon Z เก้า โอ้ใหญ่เทอะทะ แต่นี้พอผมมาจับด้วยตัวเองนะครับ รู้สึกเลยว่า เล็กก็จะจับเต็มมือเลย ถือว่าเป็นกล้องที่จับถนัดมือมากๆ เราก็ต้องเอ่ยถึงว่ากล้องตอนปี สองพันสิบเจ็ด Nikon ดี แปดห้าศูนย์ จะเป็น line-up เดียวกันในตระกูลเลขแปด เพราะบางท่านเนี่ยที่เคยเล่น Nikon อยู่แล้ว เคยจับตัว Nikon ดี แปดร้อย ดี แปดร้อย อี ดี แปดหนึ่งศูนย์ แล้วก็ ดี แปดห้าศูนย์ แล้วกำลังจะเปลี่ยนก็เรียกเปลี่ยนถ่าย ดี เอ็น เอ ของตัวเองนะฮะให้มาเป็นเป็นกล้อง mirrorless รุ่นใหม่ เรามาดูความแตกต่างระหว่าง Nikon แปดห้าศูนย์ กับ Nikon Z แปด ในเรื่องตัวโครงสร้างปุ่มสรีระว่ามีความแตกต่างอะไรกันได้บ้าง อันดับแรกดูที่หัวกะโหลกนะครับ เรื่องโครงสร้างสรีระ ส่วนที่สองนะครับ ตัวด้านข้าง ส่วนที่สามจอด้านหลัง ส่วนที่สี่จะเป็นปุ่มอย่างนี้นะครับ จะตัดตัวแหวนไดรฟ์ออก ถ้าเป็นกล้อง Nikon ตัว Pro ก็จะมีตัววงแหวน dial จะอยู่ตรงนี้ จะมีจอถ่ายแนวตั้ง นอกจากถ่ายเฟซอย่างนี้แล้ว สำหรับคนที่ชอบถ่ายแนวตั้ง ส่วนเรื่องพอร์ตด้านข้างจะเป็นพอร์ตใหม่ มีพอร์ต Type C มาให้สองพอร์ต ส่วนตัว Nikon แปดห้าศูนย์ เป็นแบบตัวเก่า ส่วนช่องการ์ดกล้องระดับนี้แล้วต้องมีตัวบันทึกข้อมูล สอง ช่อง เป็น ซี เอฟ Express Type B หรือเป็น เอ็กซ์ คิว ดี สล็อตที่สอง ที่ทุกคนรอคอย เอส ดี card ยู เอช เอช ทู แต่จริงๆแล้วอ่ะอยากให้ใช้ตัว ซี เอฟ Express หรือ เอ็กซ์ คิว ดี กล้องจะทำงานได้เต็มที่ ส่วนตัว แปดห้าศูนย์ มีสองสล็อตกัน แต่สล็อตหนึ่งจะเป็น เอ็กซ์ คิว ดี อ่า สล็อตสองก็เป็น เอส ดี card ตัวสล็อตข้าง ช่องมองภาพของทั้งสองรุ่นนะครับ Viewfinder ขนาดจอเท่ากัน สามจุดสอง นิ้ว เป็นระบบทัชสกรีน เป็นไงบ้างครับ Nikon Z แปด ที่เรามาเปรียบเทียบกับตัว Nikon ดี แปดห้าศูนย์ สำหรับท่านที่อยากฟังเสียงชัตเตอร์ของตัว Nikon แปดห้าศูนย์ เรามาเทียบกับตัว Nikon Z แปด ดู ส่วนตัวนี้จะเป็น Nikon Z แปด เป็นม่านไฟฟ้า สาวก Nikon หรือว่าลูกค้าหรือท่านที่เป็นผู้ใช้ Nikon อยู่แล้ว ตัวนี้ครับ ตัวปิดเปิดม่าน ก่อนนี้จะมีอยู่ใน ซี เก้า หรือว่าเป็นกล้องไฮบริดตัวหนึ่งที่น่าเล่นมากๆ ซึ่งออกแบบมาให้รองรับทั้งสายภาพนิ่ง ถ่ายสายวิดีโอ หรือสายถ่ายนกอยู่ในกล้องตัวเดียวกัน ในราคาที่ถือว่าคุ้มมาก ค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งแส สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ตัดสินใจได้หรือยัง แต่ถ้าตัดสินใจยังไม่ได้ เรา World Camera Center ลาดพร้าวมา test กันได้เลย test แล้วลองแล้ว สนใจเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับลูกค้าทุกท่าน World Camera Center ลาดพร้าวฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ Nikon Z แปด เจอกันใน อี พี หน้านะครับ ผมนัด World Camera Center ลาดพร้าว ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณมากครับ